จังหวัดภูเก็ตถือเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวค่ะ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีการดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมานั่นก็คือกลุ่มทุนที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์จากส่วนนี้ด้วยค่ะ พื้นที่กว่า 570 ตารางกิโลเมตร ที่โอบล้อมไปด้วยทะเลสีฟ้าคราม สมฉายาไข่มุกอันดามัน กลายเป็นดินแดนที่ดึงดูดคนทั่วโลกให้เดินทางมาที่นี่ จนทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลายเป็นสาเหตุหลักของกระบวนการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน ที่มีอยู่เพียง20%ของพื้นที่ โดยเฉพาะเขตป่าสงวนเทือกเขากำมะลาและเทือกเขานาคเกิด ที่มีวิวทะเลอันดามันเป็นจุดขาย ธุรกิจหนึ่งที่กำลังยอดฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั่นคือธุรกิจซิปไลน์หรือการโหนเชือกสลิงที่ทำให้ผู้เล่นเปรียบเสมือนนก ที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้า ผ่านทะเลและภูเขาทำให้ผู้ประกอบการซิปไลน์จะต้องเลือกพื้นที่ให้เหมาะกับธุรกิจนี้ เขตป่าสงวนพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น 1A หรือพื้นที่ป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ จึงกลายเป็นที่หมายตาของนายทุนกลุ่มนี้ อย่างกรณีบริษัทซิปไลน์แม็กที่หน้าเว็บไซต์ระบุตำแหน่งชัดเจนว่าอยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนเทือกเขากำมะลา ซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจของกรมป่าไม้ทำให้เห็นสิ่งปลูกสร้าง ทั้งสะพานไม้ ลวดสลิง นั่งร้าน รวมทั้งเส้นทางเข้าออกที่ค่อนข้างยากลำบาก และต้องใช้รถปิกอัพในการเดินทางเท่านั้น เจ้าของธุรกิจซิปไลน์ดังกล่าวอ้างว่าไม่ทราบว่าธุรกิจของตนเองนั้นผิดกฎหมาย เพราะเข้าใจว่ามีหลักฐานเป็นสัญญาเช่าจากอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และยังมีเอกสารใบแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสค.1 แต่ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าสค.1 นั้นมีการให้ใช้ประโยชน์ที่ดินได้เพียง 5 ไร่เท่านั้น นั่นหมายความว่าพื้นที่อื่นๆอีกกว่า 20 ไร่ผิดกฎหมาย
คือเขาบอกว่ามันมีหลักเขตมีหมุด อันนี้ผมไม่ทราบนะผมเป็นผู้เช่าเขาบอกว่าอันนี้มันถูกต้องแล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่ยื่น ไปที่ศาลขอออกโฉนด ครับผมในส่วนของผมนี่ก็คือผมเป็นผู้เช่าเนี่ยแล้วผมจะต้องรับผิดชอบไหม เพราะผมก็ตอนที่ในสัญญาเช่าเขาบอกใช้พื้นที่อันนี้ได้ทั้งหมด แต่คราวนี้ถ้าจะให้ผมชี้5 ไร่เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่า5 ไร่มันอยู่ตรงไหน
ขณะที่นายชลทิศสุรัสวดี อธิบดีกรมป่าไม้ระบุว่า พื้นที่ลุ่มน้ำชั้น 1A เป็นพื้นที่ห้ามมีสิ่งปลูกสร้างใดๆ นอกจากจะผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะอนุมัติต่อเมื่อเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศเท่านั้น ดังนั้นจึงต้องเร่งดำเนินการกับธุรกิจซิปไลน์ที่เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินผิดกฎหมาย
ครับโดยข้อเท็จจริงนะครับในพื้นที่ป่าไม้นะครับเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นที่ดินของรัฐนะครับสำคัญที่สุดเนี่ย มาตรการสำคัญก็คือการใช้ประโยชน์ใดๆก็ต้องขออนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ของรัฐเนี่ย แล้วก็ไม่มีการขออนุญาตก็จะเป็นความผิดทุกฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัดถนนไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างใดๆกรณีของซิปไลน์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีการตัดต้นไม้แต่ก็ลักษณะของการเข้าไปใช้ประโยชน์ก็มีการตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีต่อไป
นอกจากธุรกิจซิปไลน์แล้วยังมีการบุกรุกพื้นที่เพื่อสร้างรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศและการครอบครองพื้นที่อย่างผิดกฎหมายเพื่อหวังแสวงหากำไรมูลค่ามหาศาลจากพื้นที่ป่าด้วย ดังนั้นจึงถือเป็นความท้าทายของภาครัฐที่มีหน้าที่ทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์ผืนป่าที่เหลือน้อยลงทุกที ปริญญาสมศักดิ์ถ่ายภาพภัสราจิตคำข่าวจริง Springnews รายงาน